สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบบน ประจำงวดที่ 2 พฤษภาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะคลิปนี้มาดูหลักสิบบนนะคะอันนี้จะเป็นแนวทางของหลักสิบบนแบบ2ตัว คำนวณมาให้ด้วยกันทั้งหมด2สูตร แล้วก็หาตัวชน หลักสิบบนนะคะวันที่2พฤษภาคม68สูตรที่1จะใช้10ล่างบวกหน่วยครั้งที่1คูณ2บวกร้อยครั้งที่2คูณ3มีค่าเท่ากับ x บวก8นะแนวทางของเลขคู่คี่นะคะแบบนี้ต่อไปสูตรที่2 10ล่างคูณด้วย3บวกร้อยครั้งที่1คูณ2บวกร้อยครั้งที่2มีค่าเท่ากับ x บวก4สูตรที่2ก็เป็นแนวทางแบบคู่คี่เช่นกัน เริ่มคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก779 จนจะเปิดใบตรวจนะคะ งวดที่ออก779แล้วเราจะย้อนไป1งวด ตรงนี้เลยนะ779ใช่ไหมเราจะย้อนไปงวดที่ออก209กับ51นะคะมาคำนวณเป็นตัวสูตร เดี๋ยวใช้ตรงไหนบ้างนะคะอาจารย์จะดูให้ตามนี้เลย สูตรที่1นะคะจะใช้ เดี๋ยวมาคำนวณด้วยกันงวด ที่เราจะใช้นะคะเดี๋ยวตอนนี้ดูทางตัวเลขไปก่อนนะคะ สูตรที่1นะคะได้7กับ8นะ7บวก8เป็น15 7บวก8เป็น15ได้7กับ5สูตรที่2 3บวก4นะตามคำสั่งสูตรนี้ค่ะบวก8แล้วบวก4เป็น7ชนตัวเดียวนะคะเลข7ออกมาที่779งวดที่1ต่อไปนะงวดที่2สูตรที่1นะคะ2บวก8เป็น10 0บวก4ได้4แนวทางของเลขคู่ทั้ง2สูตรเลยนะคะก็มีตัวชนที่เป็นเลข0ออก700 สูตรที่ผ่านมานะคะเราเคยคำนวณหลักสิบล่างแบบตัวเดียวนะคะก็ได้ที่เลข0เช่นกันนะ0 0 0 0หมดเลยนะคะเลข0ออก700ต่อไปนะคะงวดที่3สูตรที่1นะ7บวก8เป็น15 3บวก4เป็น7ตัวชนตัวเดียวนะคะเลข7ออกมาที่3 7 7แล้วสูตรแบบตัวเดียวนะคะ ก็คำนวณมาได้ที่เลข7นะ ตามนี้เลย ดูตัวชนนะคะตรงนี้กับอันนี้แค่สูตรเดียวนะคะสูตรเดียวก็ได้ที่เลข7อันนี้2สูตรก็ชนที่เลข7นะ สูตรเดียวได้ที่เลข0ในนี้2สูตรก็ชนที่เลข0อันนี้มาดูงวดที่4เลย9กับ7กับ5กับ9นะคะชนเลข9ตัวเดียวนะคะออก8 9 4เลข9นะ สูตรหลัก10ตัวเดียวนะ งวดนี้เราก็คำนวณมาที่เลข9นะคะ ต่อไปงวดที่5สูตรที่1ได้8บวก8เป็น16สูตรที่2ได้2บวก4เป็น6ชนตัวเดียวเลข6ออก5 6 3สูตรแบบตัวเดียวนะเลข6อาจารย์แนบมาให้ตรงนี้ เท่ากับทั้งหมดนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3สูตรนะในคลิปนี้ ต่อไปงวดที่6 0กับ8แล้วก็8กับ2ชนตัวเดียวนะคะเลข8ส่วน หลัก10ตัวเดียวก็คำนวณมาได้ที่เลข8เช่นกัน ต่อไปนะ งวดที่7อันนี้คืองวดที่แล้วนะ คำนวณมาได้ที่เลข4บวก8เป็น12อันนี้คำนวณมาที่เลข8บวก4เป็น12นะ ก็ ตัวชนเลข2นะออกมาที่227แล้วหลัก10แบบตัวเดียวนะคำนวณตัวเดียวเลยนะได้ที่เลข2อันนี้อยู่ใน เดี๋ยวนะ10อันนี้อาจารย์เขียนไว้ให้นะ EP ที่41นะคะอยู่ใน ตัวเดียวนี่นะ ตัวนี้เนาะ โอเคนะ ทีนี้เราลองมาคำนวณงวดนี้นะงวดที่เราจะใช้2สูตร เริ่มสูตรที่1ก่อน10ล่างนะคะ เลข8ยกมาตั้งเลย หน่วยครั้งที่1เลข3คูณ2เป็น6แล้วก็ร้อยครั้งที่2เลข2คูณ3 2 3ก็เป็น6 6กับ6ก็เป็น12 2กับ8ก็เป็น10นะได้เลข0 0บวก8ได้8นะสูตรที่1ได้0กับ8แล้วก็สูตรที่2 10ล่าง8 3 24นะแล้วก็ร้อยครั้งที่1 2 1 4คูณ2เป็น8แล้วก็ร้อยครั้งที่2เลข2ทำการบวกกัน8กับ2เป็น10นะเหลือเป็น14ได้เลข4บวก4เป็น8นะอันนี้ยังมีตัวชนอยู่นะคะคือเลข8ตัวนี้เลย อาจารย์มาเขียนให้ตรงนี้นะงวดที่8ก็คือ0กับ8นะแล้วก็4กับ8ก็มีแนวทางของตัวชนเนาะเลข8ยังชนอยู่นะแล้วอาจารย์เคยวาง หลัก10ใน3ตัวตรงนะคะ ก็คำนวณได้ที่เลข น่าจะมี8 9หรือยังไงนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึง8กับ9นะคะ อันนี้ เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะเพิ่มให้หลัก10เหมือนกันนะ เป็นสูตรที่3แล้วกันถ้าเป็นแบบ2ตัวเท่ากัน ก็จะได้ที่ ไปดูนิดนึงเนาะสูตรมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะสูตรนี้ มีหมื่นกับหมื่น6กับ6หมื่นบวกพันเนาะ6บวก6แล้วก็บวก6คงที่ อันนี้แนวทางของ สูตรที่อาจารย์เคยวางไว้ให้เนาะเว้นห่างไว้หน่อยนะคะอันนี้ มีหมื่น ใช้หมื่นนะคะ บวกพัน แล้วก็บวก6 6คงที่วงกลมไว้ก็คือตัวคงที่นี่แหละ เท่ากับ6 3ก็เป็น18นี่ได้8บวก1เป็น9อันนี้เป็นการบวก1นะคะอันนี้แถมให้เห็นไหมอันนี้ก็หลัก10เหมือนกันจะมี8 8แล้วอันนี้ก็ยัง8อยู่นะ นะคะเพราะฉะนั้นเลข8เนี่ย อาจารย์คิดว่าเด่นสำหรับงวดนี้เนาะ จะมาตรงหลักไหมนะคะหรือว่าจะเปลี่ยนหลักแต่ก็ อาจารย์จะลองทำให้อันนี้เราเรียนแบบปักหลักนะคะเราก็จะใช้อยู่ในแนวทางของ หลัก10นะ โอเคตามนี้เลยเนาะ8นะ นี่ สรุปแล้ว8นี่เยอะเลย เลขวิ่งก็มี8แบบไม่ปักหลักนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็8กับ9นะเพราะฉะนั้นเลข8หลายตัวเลยนะคะ ตามนี้ ใครชอบเลข8ก็ จัดไปนะคะอย่าอยู่ในครบ3ตัวบนเช่นกันนะคะ อาจารย์เคยเทียบ3ตัวบนให้แล้วนะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วก็ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะปล่อยให้ FC ได้ชมในคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวจะไปหาหลักหน่วยนะคะเพิ่มเติมอีก สักหนึ่งคลิปนะคะแล้วเราก็มาจับ3ตัวเลยเนาะตามจริงไม่ต้องจับให้ก็ได้นะคะ FC ก็น่าจะจับได้แล้วนะคะ อาจารย์ก็บอกไปครบทุกหลักแล้วนะคะแต่ละหลักก็หลากหลายสูตรนะคะแล้วก็ ยังคงได้ตัวเดียวอยู่นะคะ ซึ่งมันจะมากกว่าตัวที่ได้สูตรหลักสิบชุด3กับ4นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็นี่ อีกหนึ่งสูตร2สูตรแล้วแบบ4ตัวก็ได้เลข8หลัก10ตัวเดียวก็8นะคะแล้วอันนี้ชุดที่อาจารย์ไปเอาไปจับกับ3ตัวบนตรงนะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็จะเป็น8เหมือนกันนะคะอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็8 8 8เลยนะ ตรงนี้เลข8นะคะ อาจารย์ใช้สีน้ำเงินเขียนให้ก็ได้นะตรงนี้เลข8กับเลข9นะ เกิดจากการบวก1นะคะ ดังนั้น8นี่วิ่งทะลุยาวมาถึงนี่เลยนะคะแบบนี้ โอเค เดี๋ยวลองคำนวณนะคะหลักหน่วยบน2สูตรนะดูซิว่าจับชนกันจะมีตัวชนไหมนะแล้วก็จะชนเป็นตัวไหนนะคะ คลิปนี้อาจารย์ฝาก10บนแบบ2ตัวจับชนกันนะคะจะชนตัวเดียวนะ แล้วก็มาสอดคล้องกับ ตรงนี้เนาะ อันนี้นะคะ อาจารย์ดอกจันไว้นี่แล้วก็มาดอกจันตัวนี้ นะคะ ตัวเดียวกันเลย โอเค ตามนี้เนาะ ตามจริงถ้าเราได้10หน่วยนะคะ ล็อกนะมันจะมีล็อก3ตัวบน จะมีหลักร้อยให้ไปเลยนะคะ ถ้าเป็นตัวที่อาจารย์คิดไว้ในใจเนาะเดี๋ยวลองดูซิ มันจะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด6ชุด เป็น6ชุด แต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่ามันไม่ได้เข้าทุกงวดนะมันไม่ได้มาทุกงวดแต่ส่วนใหญ่จะเข้านะ ถ้าเป็นตัวนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะวางให้อยู่ใน โค้งสุดท้ายแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะมันอยู่หน้านี้แป๊บหนึ่งนะ ดูกัน วิเคราะห์เนาะ แนวทางของหลักร้อยถ้ามาใส่ได้ก็จะมีแนวทางของ0 4 6 1 5 9โอเคนะ มี6มี5มี6เพราะว่าหลักสิบหลักร้อยเราได้5 6 8ใช่ไหม อันนี้ไม่มีหลัก8ก็แสดงว่ามันจะไม่เบิ้ล8 8อะไรเงี้ยนะ โหเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูเนาะ เดี๋ยวนะถ้าไม่ลืมนะ จะจับให้เนาะ เดี๋ยวขอไปหาหลักหน่วยบนนะคะอีกสักหนึ่งคลิป คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ